Unboxing Time สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ รองเท้ามาใหม่สีใหม่นะครับ กล่องแบบนี้เพื่อนๆคงรู้แล้วเนาะครับ ว่ามันคือมันคือ เอาไว้เอาไว้สวัสดีครับ พบกับ DukDuiSKATER ครับ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ รองเท้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นป้ายนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะโอ้ว้าวนี่ครับ และนี่คือ BMAI Carbon สามจุดศูนย์ turbo สี Rainbow ครับเพื่อนๆ โอ้เป็นไงครับ สวยเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับ มีห้อยป้ายแท็กมาแถมเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ พื้นเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ กับเจ้ารุ่น สามจุดศูนย์ turbo สี Rainbow อันนี้นะครับ สวยจริงๆนะเพื่อนๆสวยเชียว มาดูส่วน upper นะครับ upper นี่เขายังใช้เป็นตัวเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะมีความโปร่งแสงใสสว่างจ้านะครับ เป็นตะข่าย ก็คือผ้าโมโนยัสเมดนะครับ เหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีความโป่งเป็นตะข่ายนะครับใยสังเคราะห์กึ่งพลาสติกเนาะนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ที่ผมเคยใส่รุ่นเดิมนะรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับ ไม่อมน้ำไม่อมเหงื่อนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลย upper นะฮะตัวเชือกนะครับ เป็นเชือกแบบถักนะฮะมีรอยหยักหยักๆอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้มาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ เชือกเนี่ยก็รัดได้ดีนะครับ แน่นไม่หลุดนะครับ ถือว่าดีนะครับ เชือกก็เหมือนเดิม ลิ้นรองเท้านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ลิ้นสั้นนะครับ แล้วก็มีเอ่อเป็นนุ่มๆนะครับ เหมือนเป็นเรียกว่าอะไรอะเนี่ยนะฮะคล้ายๆสักหลาดไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ แล้วก็มีพลาสติกบางๆยึดไว้นะครับนะครับ ปัญหาลิ้นก็คือ ใครที่ใส่แล้วมันย่นนะครับ เวลาวิ่งก็น่าจะเป็นอยู่เพราะไม่ได้แก้อะไรเลยครับ ก็เหมือนเดิมไม่ได้ยึดนะฮะเห็นไหม ไม่ได้ยึดอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ลิ้นเหมือนเดิม เอาโซ่ด้านในไม่มีนะครับ บางๆยึดติดไปเลยเหมือนเดิมนะครับ มีความแบบ สากๆหน่อยนะครับ เพื่อกัน การลื่นไหล ให้มันยึดเกาะนะครับกับถุงเท้าเรานะครับที่ใส่ก็ต่อมาช่วง heel counter นะครับ ตรงนี้มี pull tab ให้สำหรับ รุ่นเทอร์โบเนี่ยเขาบุ มาให้รอบเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมบุมาให้รอบเลยนะครับ แล้วก็ บุโฟมลงไปตรงนี้ถึงข้างล่างนี่เลยนะครับ มีไม่เยอะครับประมาณแค่ตรงนี้ แล้วก็ถึงตรงตรงตรงส้นตรงนี้นะครับ บุมาให้นะครับ น่าจะเพิ่มความกระชับมากขึ้นนะรุ่นเดิมมันมีแค่ ฟองน้ำตรงนี้ใช่ไหมแค่สองอันนะครับ ก็เพิ่มมาแค่ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆสี สีสวยมาก <laughs> สีสวยมากนะครับ สีครีมขาวๆแล้วก็เป็น เรนโบว์ลายนี่ก็คือมีการไล่สีสลับสี สวยงามอ่ะคู่นี้ผมเห็นแล้ว ต้องจัดมาเลยอ่ะ สั่งไปก็ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ได้มานะครับ มาดูส่วนของ midsole นะครับ โฟมตัวนี้เขาเปลี่ยนโฟมใหม่นะเพื่อนๆ โฟมตัวเดิมจะเป็น Boom Fly Plus ใช่ไหม ทาง BMAI นะครับได้เปลี่ยนมาใช้เป็นโฟม พี อี บี เอ นะครับ หรือ พี บี เอ นะครับ ซึ่งใช้ในหลาย ๆ แบรนด์นะครับ โฟม พี อี บี เอ ตัวนี้มันจะมี จุดเด่นต่างจากโฟมตัวเก่าอยู่นะครับ คือมันจะมีเป็นลายตาราง แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ จะมีเป็นลายตารางเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ย รอบๆรองเท้าเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ กดดูเนี่ย มันมีความ แน่น firm ขึ้นกว่า โฟม Boom Fly Plus ของรุ่น สามจุดศูนย์ ธรรมดานะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆอืมดูแน่นขึ้นในการเปลี่ยนโฟมครั้งนี้นะครับ มันทำให้เจ้าตัวรองเท้าเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ไซส์อยู่ที่ สี่สิบสี่ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ผมใส่ตรงไซส์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ชั่งแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม แต่ไม่ได้เอาตาชั่งมานะครับ มีคนชั่งแล้วนะครับ ไซส์เดียวกับผมนะครับ ตอนมาส่งนี่ผมนึกว่า เฮ้ย เขาลืมใส่รองเท้ามาให้เราหรือเปล่า <laughs> ถือมามันเบามากเลยนะฮะ เบามากครับทุกคน เบาจริงๆ เบา สุดๆเลยอะ มาดูส่วน เอาโซนะครับ เอาโซใช้เป็นตัวเดิมนะครับ เป็นโพลีเทน พี ยู เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในรุ่นเทอร์โบเนี่ยมันจะเป็นสีนี้นะครับ สีรุ้งนะครับ เล่นสีหน่อยนะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่า BMAI นะครับ ดอกก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดอกแบบ เอกลักษณ์ของเขานะครับ ผมยังไม่ได้ไปใส่ลองวิ่งนะครับ ดูว่ามันจะยึดเกาะถนนดีไหมนะครับ เรื่องความทนนี่ก็น่าจะทนอยู่แล้วนะครับสำหรับ เอาโซจาก แบรนด์จากจีนนะฮะ น่าจะมีความทนอยู่แล้วล่ะนะเพื่อนๆ และแน่นอนครับแผ่น carbon plate ที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มความเร็วความแรงให้เรานะครับ ในรุ่นแรกเนี่ย คาร์บอนค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ ตูนมาแข็งขึ้นนะเพื่อนๆแข็งขึ้น รู้สึกได้เลยว่ามันแข็งขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่ได้ไปลองใส่วิ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง Stack High นะครับ คู่นี้นะครับเหมือนเดิมนะฮะ ก็ drop สี่จุดห้า มิลนะฮะ ส้นเท้า สามสิบสี่ มิลนะครับ หน้าเท้า ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลเพื่อนๆ ก็เท่าเดิมนะครับ ต้องมาดูว่าความเป็นเทอร์โบเขาเนี่ยมันคืออะไรที่ใส่มาให้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปลอง test นะครับ ครับ เดี๋ยวผมลองไปใส่ย้ำๆเดินๆให้เพื่อนดูก่อนนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้เอาไปใส่วิ่งนะครับ เพราะว่าของเพิ่งมาส่ง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสวมใส่ย้ำๆแล้ว feeling จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาบอกอีกทีท้ายคลิป
มี running loop นะครับ แต่ว่าผมไม่รัด running loop ให้ดูนะ สวมใส่เฉยๆนะครับ BMAI เนี่ยเขาจะมีรูตรงนี้มาสำหรับคนที่ใส่แล้วมันรัดก็คือเปลี่ยนรูรอยเชือกมาร้อยตรงนี้นะครับ มันก็จะกว้างขึ้นแต่สำหรับคู่เนี้ย หน้าเท้ามันเหลือของผมเนี่ยเหลือ ประมาณนิ้วโป้งเลย นะฮะ นะครับย้ำให้ดู
เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ลองสวมใส่เดินเดินย่ำๆในบ้านดูเมื่อกี้นะครับ มีจุดสังเกต นิดนึงนะครับสำหรับ ของผมนะไม่รู้ของอื่นไปหรือเปล่า ด้านใน insole ตรงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ย มันจะมีโฟมชนกล้องแล้วกูมันจะมีโฟมตรงนี้เห็นไหม เนี่ย midsole มันดันมันดันอุ้งเท้าผมครับ เนี่ยมันดันอุ้งเท้าครับตรงเนี้ยด้านขวาครับด้านซ้าย ด้านซ้ายก็มีครับแต่ว่าด้านซ้ายไม่เยอะเท่าด้านขวาครับ เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นที่ คิว ซี การผลิตนะฮะ กลัววิ่งไปแล้ว นานๆเนี่ยจะมีปัญหาการกัดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีช่องหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อช่องพี่เขาไม่ได้แล้วช่องพี่ หมายักษ์แลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแกใส่แล้วกัดตรงนั้นนะครับบริเวณนั้นแล้วแกก็เอา เอา insole มาใส่เพิ่มนะครับเพื่อไม่ให้มันกัดนะครับก็แก้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะมีปัญหา มีอาการกัดไหมนะครับ แล้วก็เรื่องไซส์เนี่ยตัวเมย์ผมใส่ตรงไซส์แล้วผมเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะครับบางคนใส่ลดไซส์ลงมาครึ่งไซส์นะครับเพื่อให้มันกระชับนะครับแต่ถ้ามันกัดเนี่ยมันจะมีปัญหา ต้องไปหา insole มาใส่เปลี่ยน อ่า insole ด้านในเนี่ย character รองเท้ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าจะเลือกใส่ตรงไซส์หรือว่าจะลดไซส์ลงมาส้น ไม่หลุดนะฮะกระชับดีเลยเพราะว่าเขาบุบนวมมาเพิ่มให้นะครับ ถ้าวิ่งจริงก็รัด runner loop น่าจะช่วยได้อีกนะครับ ตอนนี้ต้องมาดูว่า ข้างขวาเนี่ย จะเสียดสีผมไหมนะครับ จะเสียดสีไหมนะครับถ้าเสียดสีนี่ก็ อาจจะต้องแปะพลาสเตอร์หรืออะไรเพิ่มนะครับเพราะนี้แค่ใส่เดินก็มีอาการแบบ โดนแล้วอะแต่ตรงช่วงที่มันว้าวตรงผมไม่มีปัญหานะไม่มีดันอุ้งดันอะไรนะครับมีแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ของผม สีสองข้าง โฟมไม่เหมือนกันเพื่อนๆดูดิ สีครีมข้างนี้แม่งเข้มกว่าข้างนี้แม่งอ่อนกว่า น่าจะเป็นอยู่ที่เอ่อ คิว ซี การผลิตเนาะเนี่ยดูดิ เพราะมันเป็นคู่ใหม่นะมันผลิตใหม่มัน pre-order อ่ะเนี่ยสีไม่เท่ากันเอาเลย อ่ะไม่เป็นไรแปลกดีสวยดี <laughs> นะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปสวมใส่วิ่งแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับตอนแรกผมจะเอาคู่ที่ใส่ไปบุรีรัมย์นะครับแต่เมื่อกี้พอลองใส่ ดูแล้วแล้วรู้สึกว่า มีอาการ จิ้มตรงอุ้งเท้าที่โฟมมัน เยอะเกินขึ้นมานะครับกลัวมันจะกัดนะครับ ถ้ากัดน่าจะชิบหายครับยังไงเดี๋ยวขอไปลองก่อนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ BMAI Carbon สามจุดศูนย์ Turbo นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมไปลองใส่ก่อนนะครับว่า character เขาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง BMAI รุ่นเนี้ยทรงเขาไม่ได้เป็น rocker shape จ๋าๆนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวไปลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามีอาการหืออาการอืออะไรไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ก็เพื่อนๆกดเอานะฮะในแอปมีส่วนลงส่วนลดก็กดเอานะครับ ได้ถูกได้แพงก็ว่ากันไปนะครับ เนาะเป็นไง สวยเนาะเบาด้วยนะครับ ความสวยให้สิบนะครับ ราคาให้สิบ performance นี่ยังไม่รู้นะครับ ยังไงเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับเจ้า BMAI Carbon สามจุดศูนย์ Turbo นี่ก็พูดคุยกันได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ แล้วไงฝากติดตามช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ กดไลค์ก็ได้ครับ ไม่แชร์ก็ได้ครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันงานบุรีรัมย์เพื่อนๆ สวย ว้าว ฮิว